ฮะมาถึงแล้วครับท่านผู้ชม
สวัสดีครับ
ฮะสวัสดีครับ อ่าน้องยัน ขยับแล้ว
ขยับแล้วแต่ถอดหม้อน้ำไปทำ
อ๋อ ขยับแล้ว ซีนกรุ๊ปอะไรอ่ะ
ยังไม่ทันได้เปลี่ยนเลย
อ๋อยังไม่ทันเปลี่ยน เดี๋ยวมาดูกันครับ
เมื่อวานแก้ปากอีก
แก้ตรงไหนอ่ะ
ปากมันเฉียงข้างหนึ่ง
อ่า
แต่เราจอดทำตัวนี้มันเฉียง แก้เสร็จแล้วยกดาว
อืม อ่ะสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องวีระดั้มแต่งนะครับ อันนี้น้องเอาหม้อน้ำไปทำอยู่นะครับ น้องยัน ซีนกรุ๊ปซื้อมายังอ่ะ
ซื้อมาแล้ว ซื้อมารอแล้ว
ซื้อมารอแล้ว จะเดินสองร้อย ลงเกี่ยววันไหนเนี่ย
มันสามสี่วัน
สามสี่วัน
รอแต่รถเสร็จก่อน
อ๋อ
แต่ข้าวมันสุกรอแล้ว
อ่าอันนี้อะไร
มันเตะ
ลูกรอกตรงไหนอ่ะ
ตัวคลายให้
โอ้ตัวคายยังไม่ได้ทำ
ครับเหลือตัวคลาย
โอ้นี่
สายแตกเมื่อวันก่อน <laughs> สายมันเก่าแล้ว
โอ้
ครับแตกเพิ่งได้เอาอีกอันหนึ่งมาใส่
สายแตกครับท่านผู้ชมสายมันเก่า
เลยน้ำมันมัน มันเปื้อน
ใช้สายเก่าอยู่นะครับ สายตัวไหนแตกอ่ะ
สายตัวยกท่อเลย
อ๋อยกท่อ
เพิ่งจะเปลี่ยน <laughs>
พี่ก็จะเอาไปเปลี่ยนซีลเหมือนกันกระบอกยกท่อเนี่ย
มันตัดแก้เลยเมื่อวาน
ไหนตัดตรงไหน
นี่ตัด เชื่อมแต่ก่อนจับสายน็อต
อ๋อ
เลยทำง่ายเลย <laughs>
อันนี้เชื่อมเอาเลย
ครับเชื่อมมาเลย ขยับโอเค
นะ ค่อยๆเรียนรู้ไป
<laughs>
เดี๋ยวก็ได้ เฮ้ปากมันตรงไปนะ
ครับ
เนี่ย ไม่ไม่งอ เนาะเดี๋ยวลองดู
ครับทำเผื่อข้าวลงมานี่ <laughs> ครับ
อ๋อ ทำเผื่อข้าวล้ม ยังไงแล้วพวกวินพวกอะไรได้ เปลี่ยนไหมได้ทดใหม่ไหม
ทด
วินเครื่องอ่ะ
ทดวินเครื่องอันเดิมพี่เปลี่ยนแต่
อืม
วินในปั๊ม แล้วก็พวกไอ้นี้ก็ใส่ใหม่ ใส่ใหม่ตัวนี้ก็เปลี่ยนใหม่
อืม
แต่ก่อนมียี่สิบนี่ใส่ยี่สิบสอง
แต่ก่อนยี่สิบ
ครับ
ใส่ยี่สิบสอง
ก็เหลือตั้งไว้ตัวนี้ แก๊สหมด
<laughs> เอาอีกกี่วันอ่ะ
ไม่รู้พี่วัน สามวันสี่วัน
ข้าวสุกแล้วเนอะรีบๆหน่อย <laughs>
<laughs> ที่นี่เขาว่าเปิดน้ำก่อน
เอาน้ำเยอะจริงๆแหละ
ครับ น้ำท่วม ก็อยากได้แต่ฟางอย่างเดียวเลย
อืม
ข้าวไม่อยากได้หรอ
โอ้
<laughs> ต้องดัดใหม่
ของพี่ก็ต้องไปซื้อวินในตัวเล็กหน่อย
มันเร็วหน่อย
ให้มันเร็วกว่าให้มันเร็วกว่าเดิมหน่อย
อ๋อขยายเพิ่ม
อ่าขยายเพิ่ม จะไปวันนี้แหละ
เดี๋ยวปิด
แทงอุ้มก็ลองยัง
ลอง
ทอแทงอ่ะ
ครับลองยกตู้อะไร
อืม
ตู้เสร็จแล้วตู้ เหลือแต่ชุดข้างหน้า
อ่าวันไหนพร้อมเดี๋ยว จะมาถ่ายให้ดูนะครับท่านผู้ชม อืม มันจะคาอยู่ตรงนี้ไหมเนาะ ข้าว
ต้องดู
ต้องดูก่อน ต้องลอง ไม่ลองไม่รู้
แต่ก่อนแต่ก่อนก็ทำสั้นแต่ผมลองลองทำอย่างนี้ดู
<laughs> อ๋อ
ลองเปลี่ยนใหม่เป็นยังไง
อันนี้ก็เสร็จแล้ว ระบบตู้ก็เสร็จแล้วยกดูแล้ว
ครับ
ปันหน้าล่ะ ก็เหลือแต่ตัวเนี้ยเนาะ
ปันหน้า ครับปันหน้ามันตอนติดเครื่องมันหมุนเลยสายพานมันใหม่มันตึง
อืมมันตึง
แต่ตอนนี้เพิ่งทำเสร็จเมื่อคืน
อันนี้ทำเสร็จ
แปลกไหมพี่
อืมแปลก
ไม่เหมือนของคืนนะผมทำสูตรแปลก
<laughs>
ๆปกติก็จะยึดข้างบนนะพี่นะ
อืม
ใส่สปริงอันนี้ไม่ใส่
อืม ลองใส่บูทเอา
ครับเลยทำตัวยึดอีก นี่ก็ใช้ได้
อืม นี่ก็ยิงยาวเลย มันจะหักไหมอ่ะ
เดี๋ยวทำตัวจับอีกที
อืม
ทำตัวจับ
ใส่ตัวนี้เนาะ
ครับ
ประคอง
โอ้โห
คอ
เหลือเก็บสี
โซ่ก็ใหม่เหลือเก็บสีหน่อย
กดติดเครื่องเลย
ติดเครื่องอย่างลองติดเครื่องดูดิ ติดได้ไหม หรือว่าถอดหม้อน้ำออกแล้ว ถอดหม้อน้ำออกไม่ต้องหรอกรอวันหลังวันหลัง เดี๋ยวจะมาบ่อยๆหน่อย ช่วงนี้จะเสร็จแล้ว
แต่เมื่อวานได้ติดอยู่เมื่อวาน
ช่วงนี้ อ่า เมื่อวานติดอยู่ อ่า เดี๋ยวจะมาบ่อยๆช่วงนี้ ขายไหม
ครับ
ทำเสร็จขายไหม
อืมเกี่ยวข้าวเสร็จ
เกี่ยวข้าวเสร็จก่อน
ครับ
คิดราคาไว้ยัง
ไม่รู้เลยคอยดูก่อน <laughs> คอยดูก่อนว่าจะขายได้เท่าไหร่
ฮะ <laughs> เดี๋ยวลองลองเกี่ยวดูก่อนใช่ไหม
ครับ
อ่า เดี๋ยวค่อยคิดราคา
ครับ
ฮะ ท่านผู้ชมให้เท่าไหร่ว่ามาครับ <laughs> เพื่อน้องยันจะขายนะครับ คันนี้ เริ่มขยับแล้ว ซีลกรุ๊ปก็ยังไม่ได้ทำนะครับ รอระบบด้านบนให้เสร็จก่อน หม้อน้ำเอาไปทำอะไร เปลี่ยน
ไป มันแตกพี่
เอา
มันซึมขาข้าง
อ๋อ
ขาข้างแต่วันนั้นไปทำแล้วแต่เขาลืมดูให้สักที
อ๋อ ก็รังรังก็ไม่ได้ใส่ใหม่ใช่ไหม
เอา
รังเก่า
ครับรัง
แต่เราไปปะเอา
ครับ
อืม
เอาไอ้ตัวเครื่องฉีดน้ำนะยิงแล้วมันแตก
โอ้
<laughs>
โอ้ อันตราย
มันแตกจนตั้งเก้ารู
โอ้
ยิง
อย่าไปยิงมัน เซาะเซาะเอา
<laughs> แตกหมดเลย
บางพี่จะเซาะเซาะเซาะไล่เซาะทีละรูรูรูแล้วก็เป่าลม บางรูมันอัดแน่นไงต้องเซาะเซาะเซาะ
งวดก่อนก็โดนทีหนึ่งแล้วงวดนี้ก็เอาอีก
อืม โอ้ ไอ้นี่ท่อไฮดรอลิกทำไมมันใหญ่เลย
<laughs>
<laughs> ดูครับ
เติมสามถัง
โอ้
รวม
เกือบแล้วเกือบแล้วครับ ของเก่าบ้างของใหม่บ้างนะครับท่านผู้ชมน้องว่าเออประหยัดต้นทุนนะครับ ต้องประหยัดต้นทุนครับ เก่าบ้างใหม่บ้างครับทำตามงบประมาณนะครับ แต่ตู้นี่ใหม่เลยเอ้ยตู้กับอันเนี้ย อุ้มใช่ไหม
ครับ
แล้วก็ตูด ดูไฟหน่อยดูไฟ
แต่ไฟเปิดได้อยู่พี่
อ่า ไหนเปิดไฟดูนี่
ไฟก็ตอน
<laughs>
<laughs> สงสัยได้ดูแค่ไฟเลย
เออวันนี้ได้ดูแค่ไฟนะครับท่านผู้ชม เป็นไงครับตูดน้องทำเอง ทำเองได้แค่นี้โอ้ อ่า สวยสวยสวย อ่าลองระบบไฟ มีตรงไหนอีกอ่ะ อ่าสวยเว้ย อ่ะสวยสวยครับท่านผู้ชม เดี๋ยวมาตามต่อกันคลิปหน้าดีกว่า ให้น้องเก็บรายละเอียดให้มากกว่านี้ครับ ตามต่อคลิปหน้าเดี๋ยวจะไปอัดไอ้นี่ด้วย เปลี่ยนซีล ซีลก็บอก อ่ะฝากติดตามด้วยนะครับส.เจริญพัฒนาของน้องยันครับ เด็กหนุ่มบุรีรัมย์อายุ ยี่สิบสอง ปีนะครับ ได้แค่นี้ก็สุดยอดแล้วครับ ขับเองทำเองอย่างนี้คุ้มครับ น่าเล่น อ่ะคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับน้องยัน